สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโรงเรียนพ่อแม่ค่ะ รายการที่หวังจะเป็นสื่อกลางระหว่างโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือครูคนแรกของลูกนะคะ คงจะหลีกหนีไปไม่ได้เพราะว่าวันแรกที่เรามีลูกเราก็กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วค่ะคอยสอนนู่นสอนนี่สอนนั่น แต่เมื่อถึงเวลาวันที่ลูกพร้อมจะเข้าโรงเรียนนะคะ เราก็ได้แต่หวังค่ะว่าโรงเรียนก็จะกลายเป็นบ้านหลังที่2ของลูกๆค่ะ เด็กๆจะมีความสุขที่สุดเมื่อได้อยู่ที่โรงเรียนที่เขามีความสุข เด็กๆจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดได้การศึกษาที่ดีที่สุด จากโรงเรียนที่เขารู้สึกว่าดีที่สุด และจะทำอย่างไรล่ะคะที่จะทำให้โรงเรียนกับบ้านนั้นดูเหมือนว่าจะกลายเป็นโลกใบเดียวกันให้กับเด็กๆที่พวกเราต่างก็รักได้เนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะมีคำตอบนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะได้มีการทำกรณีศึกษาขึ้นมานะคะว่าทำอย่างไรให้ผู้ปกครองและคุณครู หรือว่าโรงเรียนเนี่ยนะคะ กลายมาเป็นโลกใบเดียวกันให้ได้ค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
ผู้ปกครองกับโรงเรียนต้องมีการสื่อสารที่ดี แต่วิธีการเดิมเช่นการประชุมผู้ปกครองช่วงค่ำ จดหมายข่าวและสมุดรายงานมีประสิทธิภาพอย่างที่ควรหรือไม่
Parents' evenings, good two-way dialogue, no more.
เมื่อทั้งโรงเรียนและผู้ปกครองมีเวลาน้อย การติดต่อสื่อสารกันจึงต้องมีประสิทธิภาพ
I guess the element that was missing really was the element in which they were able to contribute to the discussion.
การเรียนที่บ้านจะช่วยเสริมสัมพันธภาพอันดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองได้หรือไม่
มันคือการ บอกว่าคุณอยากทำอะไร
It's going out and saying what you want to do,
ห รือว่าสนใจอะไร
what interests you, and then how we're going to meet that.
และเราจะตอบ สนองได้ยังไงบ้าง
โรงเรียนจะสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้หรือไม่ โดยยอมให้พ่อแม่มีส่วนร่วมในเรื่องการศึกษาของลูกให้มากขึ้น
พวก เราต่างก็
We all know that we live very busy lives, and we have more and more head teachers reporting that they can't get hold of parents,
มีงานยุ่งค่ะ มีครูมาก ขึ้นที่บอกว่า ติดต่อผู้ปกครองไม่ได้ หรือว่าติดต่อ
or that when
ได้ แต่ผู้ปกครอง
they can get hold of parents, the parents don't have time.
ไม่มีเวลา ฉันจึงคิด ว่าประเด็นก็คือ
So I would say time in that issue,
เรื่องเวลานี่ แหละ แล้วก็ยัง มีประเด็นเรื่องความมั่นใจในแง่
and also confidence issues
ของการพูดคุยระหว่างผู้ปกครองกับครู
in terms of parents speaking to teachers.
ครูอาจไม่ทราบว่าผู้ปกครองไม่มั่นใจหรือตื่น
Teachers may not realize how little confidence parents have, how nervous parents are in speaking to teachers,
เต้นมากในการพูดคุย กับครู ประสบการณ์การศึกษาของพ่อแม่ก็มีผลนะคะ
how much parents' experience of education will affect how they deal with their children's teachers.
ในการที่ผู้ปกครอง จะปฏิบัติ ตัวต่อครูนะคะ
โรงเรียนมัธยมโฮลเดนเลนที่สโต๊กออนเทรนต์พร้อมแล้วสำหรับคืนที่เคร่งเครียดที่สุดคืนหนึ่งในปฏิทินโรงเรียน นั่นคือการประชุมผู้ปกครอง
อาจจะมีหลาย
There are all sorts of things that can go wrong.
อย่างผิดพลาดได้ค่ะ เช่นผู้ปกครองมาถึงโรงเรียน
Parent arrives at the school and
แล้วก็ไม่มีป้าย
the
บอกทางไป
place where the parents' evening is being held isn't signposted, so they don't know where they're going.
สถานที่จัดงาน ทำให้ไม่รู้ว่าต้องไปไหน คิวที่ จะพบครูก็
There are then very long queues for every teacher,
ยาวทุกแถวเลย และครูแต่ละคนก็ใช้เวลา
and every teacher is running late,
นาน คุณก็เลยไป พบกับครูคนต่อไปช้าไปอีก
so you're then late for your next appointment with the next teacher.
ทุกอย่างมัน
And the whole thing can become a real circus of
วุ่นวาย ยังกับโรงละครสัตว์อย่างนั้นเลย
getting later and later and later, and more and more frustrated.
เวลามัน จะเลื่อนช้าออกไปอารมณ์ก็หงุดหงิดมาก ขึ้น
And the 10 minutes becomes eroded to 5 or to 2.
เวลาที่ กำหนดไว้ว่า10 นาทีก็หดเหลือ 5 ถึง 2 นาทีเท่านั้น
There are all sorts of ways that schools are trying
โรงเรียนจึงพยายามที่จะหาหลายๆวิธี
to overcome that,
เพื่อที่จะ ให้กิจกรรมเครียดๆที่จัดเป็นประจำนี้
yes, rather deadly traditional parents' evening scenario.
มันผ่านไปได้ด้วยดี
ปัจจุบันการปรับปรุงการสื่อสารกับผู้ปกครองเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งที่โรงเรียนนี้ หลังจากสมาคมครูและผู้ปกครองของโรงเรียนถูกยุบ เนื่องจากขาดคนสนใจ
สมาคมครูและผู้ปกครองไม่เคยมีการประชุมเลยค่ะ
Online and newsletters
เราใส่หัวข้อในจดหมายข่าว ว่าอยากจะ
article went out to say we need parents to turn up,
ให้ผู้ปกครองเข้า ร่วม แต่น่าเสียดายที่มีคนมา
and unfortunately not enough people turned up, and so
น้อยจึงไม่พอที่จะ ตั้งเป็นคณะกรรมการ สมาคมได้
there were not enough people to have a committee.
ค่ะ
มันแย่ตรงที่ว่าสมัย
Unfortunately, we're in a society now where people are really busy during the day, and I'm not saying that they aren't bothered about the children,
นี้ คนมี งานยุ่งมากทั้ง วัน ไม่ใช่ ว่าเราไม่ห่วงลูกนะคะแต่ว่าการที่มาแล้วรู้สึกเหมือนตัวคนเดียวไม่รู้ว่าจะถาม
but coming from work to, especially if you're on your own, don't know where the people can actually spare,
ใคร มัน ต้องใช้ความพยายาม อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในการที่จะมาประชุมแบบนี้
the effort.
ถ้าคุณเป็นพ่อแม่
If you're a working parent full time,
ที่ทำงานเต็มเวลา เวลา ค่ำแบบนี้เป็น
this sort of evening time is precious, isn't it?
เวลาที่ มีค่าค่ะที่จะได้กลับบ้านไปทำงานอื่น
You get home and doing other things.
ฉันคิดว่ามัน เป็นเรื่องของตารางเวลานะไม่ใช่เรื่อง
I think it's when the scheduling.
ของสถานที่หรอกค่ะ
There's nothing wrong with a Saturday morning.
เมื่อไม่มีสมาคมครูและผู้ปกครอง โรงเรียนจึงอาศัยการประชุมผู้ปกครองช่วงค่ำเพื่อการติดต่อกัน แต่บ่อยครั้งผู้ปกครองที่พบตัวยากก็ไม่มา
ปกติกับเด็กที่ดีอยู่แล้วเราแค่ตบไหล่และยกนิ้วให้ก็พอครับ แต่กับนักเรียนที่คุยด้วยยาก เราคงต้องคุยกับผู้ปกครอง และใช้เวลามากขึ้น แต่พวกเขาไม่มา
เพื่อให้ได้การตอบรับจากผู้ปกครองที่พบตัวยาก โฮลเดนเลนจึงส่งแบบสอบถามออกไป และพบว่าบางคนไม่พอใจวิธีที่โรงเรียนสื่อสาร
สิ่งที่เราทำเป็น
One of the first things that we did is we did
อย่างแรกก็คือ ส่งแบบสอบถามถึงผู้ปกครอง
a questionnaire to parents in a Year 10 introduction evening to GCSE.
ครับของนักเรียนที่ เริ่มเรียนชั้นม .4 และ ชั้นมปลายครับ
We did find out that they had quite a few issues with some of the things like the parents' evenings,
เราพบว่าพวกเขามี ประเด็นบางอย่างเรื่องการประชุมผู้ปกครองและรายงาน
the reports,
พวกเขาต้องการข้อมูลเพิ่ม จากโรงเรียนอยากมี
and they wanted more information really from the school, and they wanted to get more involved.
ส่วนร่วม ให้มากยิ่งขึ้น
ฉันว่าเราต้องการการสื่อสารที่ทันสมัยกว่านี้ โรงเรียนอาจจะส่งอีเมล หรือว่า SMS อาจจะเป็นการส่งข้อความเตือน แต่ว่าฉันชอบให้เป็นอีเมลค่ะ ฉันใช้อีเมลที่ทำงาน ฉันดูอีเมลตอนกลางวันได้ ถ้าลูกไม่ตั้งใจเรียน หรือว่าถ้าหากว่ามีอะไร ฉันก็จะได้คุยกับลูกได้ทันทีหลังเลิกเรียน และฉันก็จะได้เตรียมตัวก่อน
รู้สึกว่าบางทีโรงเรียนก็ให้ข้อมูลแง่ลบเร็วเกินไป พวกเขาโทรศัพท์มาเพื่อจะบอกว่าลูกเรามีปัญหา หรือว่าได้คะแนนต่ำสำหรับฉันแล้วมันเหมือนกับเรื่องหมาป่ากับลูกแกะค่ะ แต่ไม่มีที่จะโทรศัพท์มาบอกว่า ลูกทำตัวดีขึ้นตั้งแต่เมื่อนั่นเมื่อนี่อะไรทำนองนี้นะคะ มันไม่ได้มีเรื่องราวแบบนี้เลยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านกับโรงเรียนสำคัญยิ่งต่อการทำให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม ที่โรงเรียนโฮลเดนเลนผู้ช่วยผู้อำนวยการร็อบ เคลซอลเริ่มกลยุทธ์การสื่อสารแบบใหม่ แต่ก่อนอื่นเขาอยากให้แน่ใจว่าบุคลากรทั้งหมดร่วมมือด้วย
ครูบางคนนี่รู้สึก
Many staff might feel as though they don't actually feel it appropriate for the
ว่าเหมาะสม ดีที่ผู้ ปกครองจะอยู่ด้วยครับ
parents to be in there.
ครูอาจจะคิดว่า
And they may feel that
พฤติกรรมของเด็กใน ห้องเรียนโดยไม่มีพ่อแม่
a child should be behaving in the classroom
ไม่ใช่เรื่องการ
without their parents, and that's part of being at school and being part of a class.
ไปโรงเรียน แต่เป็นเรื่องของการ อยู่ในชั้นเรียนครับ
เพื่อช่วยให้ร็อบจูงใจบุคลากร เราจึงเชิญเอ็ดเวิร์ด กิลเดีย นักแนะแนวการศึกษามา
When you have a big change initiative, what you always have to start off with is an audit of where we are now. So what I'd like to do is conduct an instant 10-minute audit with you about the role of parents in the school and your communications with parents as they stand at the moment, and see if we can get a result within about 10 minutes. I kind of
ผมชอบแนวคิดที่ เริ่มด้วยการเชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามา
like the notion of starting very freshly, inviting people's concerns, input, opinions, so that they feel
ให้ความเห็น เขาจะได้ รู้สึกว่ามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น เพราะอาจจะเป็น
that they were part of it from the start.
ทางสู่หายนะ
Because it's always a disaster when you end up saying,
หากลงเอย ด้วย คนที่พูดว่า เราไม่มีใครมาแนะแนวให้
people saying, we weren't consulted, this is the first we've heard of it.
นี่ เป็นครั้งแรก ที่ได้ยินเรื่องแบบนี้
And
ถ้าได้เข้าร่วม ตั้งแต่แรก
if they were in at the start with a blank flip chart piece of paper, then they can't claim they weren't consulted.
แม้จะส่งกระดาษเปล่าแต่ก็พูดมาได้ แล้วว่าไม่ได้รับการแนะแนว
Great. Praise postcards. Thank you. Excellent.
ผม หวังว่าเอ็ดเวิร์ดจะกระตุ้นคณะครูให้เดินหน้า
I hope that Edward will really motivate staff further to get involved with parents.
ในการดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมได้ครับ
His approach, I'm hoping, will be light-hearted,
วิธีการของ เขาซึ่งสอนแบบสบายๆ แต่ทำให้คณะครูนึกถึงข้อเท็จจริง
but also will make staff think about the fact of how much parental
ว่าตัวเองเกี่ยวข้องในเรื่องนี้มาก น้อยแค่ไหนครับ
engagement they do at the moment.
Join the melee. Just your own subjective view of it. Yeah.
ผมว่าเป็น เรื่องดีที่ให้
I think it's always good to get people up and engaged, get people
คนลุกขึ้น และมีส่วนร่วม ให้พวกเขาใส่ข้อมูลเพิ่ม
making their input,
เติมความคิดเห็นต่อสิ่งที่ตัว
let them air their views,
เองได้เลือกเอา
do their voting, feel engaged with their sense of what their priorities are, for them to understand that this is going to be part
ไว้ ให้มีส่วนเกี่ยวข้อง จะได้รู้ว่าเรื่องเร่งด่วนอยู่ตรงไหน จะได้เข้าใจว่า นี่คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ทางวัฒนธรรมของโรงเรียน
of a major cultural change in the school.
ประเด็น ปัญหาของเรื่องนี้นะคะเรารู้ว่าผู้ปกครอง
I think that the issue with the parents, we're very aware of the fact that our parents
จะให้การสนับสนุนถ้าเห็นว่า
are supportive if they think that school is working
โรงเรียนได้ พยายามทำ ต้องกำจัดวัฒนธรรม
and that the negative culture that we've got needs to be broken.
ที่ไม่ดีออกไปค่ะ
การใช้เวลาหลังเลิกเรียนกับผู้ปกครอง เห็นได้ชัดว่ามันยากสำหรับครูที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ครูเองก็มีครอบครัวที่จะต้องกลับไปหา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่างที่เขาพูดกัน
So would you say the use of planners is a genuinely two-way process in which not only are you using it to communicate with parents, but they are using it to communicate with you? No, more, I'm seeing more no's than positives. Newsletter, is it a two-way?
เมื่อใดก็ตามที่
Whenever you want
คุณต้องการ พัฒนาบางอย่างปัญหาใหญ่ก็
to develop something, then the big resistance is our teachers saying they have no time,
คือการไม่มีเวลา ซึ่งบ่อยครั้งพวกเขา
and
ก็ไม่มีเวลาจริงๆงานสอนเป็นงานที่
which they often haven't. I mean, it's an incredibly full-on job driven by a timetable, and then you've got to go home and prepare lessons and mark work,
ถูกกำหนดด้วยตารางเวลา ต้องกลับบ้านไปเตรียม การสอน ตรวจการบ้านและวนเวียนอย่างนี้ไม่รู้จบ
and there's a never-ending kind of cycle. So time is always
เวลา จึงเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆเราต้องการ
huge. So
คนที่เป็นนักเปลี่ยนแปลง
you're going to need some change champions who are going to feel
คน ที่กระตือรือร้น และใส่ความพยายามลงไป
enthusiastic
เพราะรู้ว่าตัวเองจะ
and
ได้ประโยชน์
put the effort in because they have genuine ownership of it,
นั้นด้วย แล้วพยายามเริ่มจากตรงนั้น
and then try and spread it sort of infectiously out from that.
ผมจึงเกิดความคิดที่จะ
And that's where I think
ดึงเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ใช่ครู
the notion of having non-teaching staff,
เป็นคน ที่ไม่ต้องเตรียมการสอนและตรวจการบ้าน
someone who hasn't got a huge teaching load, hasn't got to mark books and so on,
และ ก็ ให้ดูเรื่องการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองได้
can actually
อย่างจริงจังมากขึ้น
do that level of parental engagement and help
ช่วยสนับสนุนครอบครัว
the families, support the families through the tough things they might be going through
ให้ผ่านพ้นช่วงยาก ลำบาก ซึ่งอาจจะส่ง ผลต่อความ
that has impacted on their child's progress.
ก้าวหน้าของลูกๆได้
คนคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการจัดการกับปัญหาที่อ่อนไหวของพ่อแม่ คือลินจาวี เธอก็เหมือนกับผู้ปกครองหลายคน คือเป็นศิษย์เก่าที่นี่
Hi, is Mr. Clare there at all?
ความสำคัญของลินก็คือ เธอทำเรื่องผู้เข้าร่วมประชุมครับ เธอรับมือกับผู้เข้าร่วมประชุมร้อยละ 80 ถึง 90 เลยนะครับ เธอเป็นคนดูว่าปัญหาคืออะไรและจะโทรไปตามครับ ดังนั้นเธอจึงรู้จักคนในชุมชนเยอะมาก และก็รู้จักใช้ทักษะในการพูดกับผู้ปกครองให้มาที่โรงเรียนครับ และนั่นคือทักษะที่เราต้องการเพื่องานนี้เลย
We could do with you coming down and you would be able to see some of his subject tutors that wouldn't.
ฉันว่าเราต้องลองสิ่งใหม่ๆค่ะ ถ้าไม่เตรียมตัวลองเราก็ไม่มีทางรู้ว่า เราจะดึงผู้ปกครองให้มาเข้าร่วมได้ไหม เราต้องลองทำเท่าที่ทำได้ เราอยากให้พวกเขาเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ และอยากให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับข้อมูลมากเพียงพอ เพื่อช่วยลูกๆให้ได้ประโยชน์ในการเรียนให้มากที่สุด เรามีผู้ปกครองที่ไม่อยากมาโรงเรียน มาเจอหน้าผู้อำนวยการหรือว่ารองผู้อำนวยการ เพราะอาจจะน่ากลัวกว่าการคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างฉัน ซึ่งไม่ได้เป็นครู พวกเขาจะดูผ่อนคลายมากกว่าค่ะ แล้วก็เขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถจะพูดเรื่องที่อาจจะไม่พูดกับคนอื่นๆได้เลยนะคะ
ส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การสื่อสารใหม่ โรงเรียนโฮลเดนเลนอยากให้ผู้ปกครองสบายใจในการมาที่โรงเรียน
เมื่อก่อนถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น โรงเรียนก็จะโทรมาแจ้ง และผมก็จะไปเองตามเวลาที่ผมสะดวกนะครับ โดยไม่ไปรบกวนพวกเขา แต่เดี๋ยวนี้โรงเรียนเปิดโอกาสให้เรามาหาเมื่อมีความจำเป็น หรือเราสะดวกที่จะทำ
เราต้องให้ความสนใจอย่างดีที่สุดครับ เพราะเราต้องการให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะกดดันเกินไป ตอนนี้ลูกผมอายุ 15-16 ปีแล้วครับ ค่อนข้างรับมือยาก ผมพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับลูก ผมว่าเวลาที่ผมให้โรงเรียนก็กำลังดี
วันนี้ลินจัดให้ตัวเองและร็อบประชุมกับผู้ปกครอง แต่เธอคุ้นกับการติดต่อทางโทรศัพท์มากกว่า เอ็ดเวิร์ดจะเข้าร่วมด้วย เพื่อดูว่าพวกเขาสื่อสารกันอย่างไร แต่ก่อนอื่นเขามีคำแนะนำให้ลิน
And sometimes you've got a superficial problem of someone's underachieving in a subject, but there might be something deeper going on.
An underlying reason for the... Yeah.
And so sometimes being sensitive to little parts of their body language. You might start off by noticing sort of signs of tension. It could be sitting back a little bit or arms crossed, or just in the eyes and attentions in the face and around the mouth and nervousness. And always in these conversations, it's noticing the moment when they relax. If you suddenly see someone kind of the shoulders drop down because they feel you've been listening or they feel that you're getting through to something that they want to open up about or share. But while there's a kind of they're tense and being defensive, they might kind of say yes, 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 we'll do that, and not really mean it. But if they're relaxed, then you're thinking, yeah, they're much more likely to deliver,
They're listening and you've taken it on board.
and there's a partnership forming. Well, she knows the community and she knows the parents, and I think
ลินรู้จักชุมชนรู้จักผู้ปกครองผมว่านั่นคือข้อได้เปรียบ เป็นอย่างมาก
that's her big advantage, that she can talk to the parents as a parent rather than
เธอพูดกับผู้ปกครอง ในฐานะผู้ปกครอง ด้วยกัน ไม่ใช่ในแบบครู
as a teacher.
เธอจึงดูไม่
And
คุกคามเท่ากับครูนะ
so she'll be a lot less threatening, and they might be
ครับ ผู้ปกครอง จึงอาจจะพร้อมที่จะ
much more ready to open up, relax, and not feel defensive.
เปิดใจ มีท่าที ผ่อนคลายและไม่ต่อ ต้าน
I think for a lot of parents, if the school wants to intervene and
พวกผู้ ปกครองคงคิด ว่าโรงเรียนจะแทรกแซง
it's a deputy head teacher
นี่รองผู้อำนวยการ ต้องระวังให้ดี พ่อแม่ก็ จะมีท่าที
parents are going to feel defensive, and that's quite natural that they should.
ต่อต้าน ซึ่งเป็นธรรมดา ที่เขาจะรู้สึกอย่างนั้น
But I think Lynn, because she's
แต่เนื่องจากลินโตที่นี่และรู้จักทุกคนดี
grew up here and knows everyone so well,
และไม่ใช่คน ที่ท่าทางดุอะไรอย่างนั้น
and is a non-threatening person,
เธอ จึงอาจกระตุ้นให้พ่อ
she'll perhaps
แม่เปิดใจ
enable the parents to open up a little bit more, and that encourage them.
ได้มากขึ้น ซึ่งนั่นคือการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์